ครับ นี่กี่พีนะครับ นี่คือการทำเชือกคล้องคอครับ สำหรับคนที่ว่าบ่ค่อยเก่งครับ สทมันขี้คร้านเข้าไปเปลี่ยนครับ ขี้คร้านโยนเชือกเหมือนคาวบอยครับ นี่ครับ ใช้เชือกไม้คล้องเลยครับ นี่ครับ อันนี้เอาไว้แต่งคอครับ
ทำตายเลย
<laughs> ครับ ตายเลยครับ สทบอกอะ นี่ครับ ไล่มาเหอะ นี่ครับ วิธีใส่ ปั๊บ ปั๊บ นี่ต้องหมุนก่อนนะครับ
มันบอกเข้าใกล้ละ
ไล่มาเพ ก็เดินไล่ปูน ไล่อ้อมมาเพยัน
เอาเนี่ยใส่นี่ ต่อนี่
ครับ ครับ ไปแล้วครับ อย่าแต่งแม่แดงเขาวงนะครับ ไป ไล่งัวเมื่อกี้มันแยกเหมือนตั้งหงสี่ว่ะ ไป เดินไป นี่ครับ ไปละ ไปกั๋วมันนะ จ๊างตั๋วใหญ่กว่านี้ยังขี่คอเว้ย
หางแรงพร
นี่ครับ ครับ จับเฮาเข้าไปแล้วครับ มันบ่ได้
ไปลั่นนะ
มันกว้าง เจ๊ะขนาด
ใส่หางมันหัวอยู่บน
ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สลอก็เริ่มเครื่องมือแล้วครับนี่ครับ
ไม่ใส่หลังละ
ต้องบิดก่อนนี่นะครับ รอบหนึ่งครับ นี่ครับ การบิดแขนเชือก
ฮะ
บิดกี่รอบครับ
รอบก็ได้
สองรอบนี่ครับ นี่ครับ
สาม สี่
โอ้ย กับแกล้มกับแม่ครับ กับแกล้มวันนี้จิ้นส้มครับ เอ้ย สลอ ข้าวบ่อ่อนบ่ ดู โอ้ กำกู้เหมือนกันครับ
หันตั้งมันต้องมีไก่กู้
เออ ไก่ก็บ่มี
ไก่กระโดนเบียร์หมด
ไก่หมูไปเบียร์ของเปิ้นครับ ผมก็บอกแฮมแต๊ว่าอย่าไปปล่อยกิ๋นหญ้ากิ๋นเอกกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำเขา อันเขาถึงจะเบียร์ ก็ปล่อยไปกิ๋นหัวไปครับ แล้วก็มาเดียด เข้าจนได้ พอแล้วสลอ ไอ้การรถเครื่องมึงเอาไปจอดอย่างนั้นแน่ เออ คอกกระแชะครับ ฝนก็ตก งัวมันจะมีตี้นอนนะสลอเอะ ไปลงเพมะตอนมา ลำบากครับอาชีพเลี้ยงงัวครับจีนนะแปลงครับ นี่ครับไปแล้วกองแล้วครับ นี่ครับง่ายครับแล้วคนแกวนครับปั่นเต่าเลยครับ งัวมันแกวนเชือกกันแล้วงัวเก่าผม ขายเปิ้ลขายถูกกันนะ ขาย40,000 ป่ายนะกูไม่ลูกอ่ะ
ไปช่วยสะท้อครับมันแห่ไหมตอนเนี้ย ก็ออกไปกินเดี๋ยวนี้ของเขาแล้วครับจะรู้อะไรเนี่ย
กันนี่สปายมานี่มันจะโก่งโล กินมันจะส้มมา เอาละครับนี่ครับ กล้องอย่าใส่ๆนะครับฝนมันตกครับลุ้นครับสท หนึ่งครับ เดี๋ยวสมัยหน้าจะให้ลงอันนี้นะครับกำนันครับเป็นพี่บ่าวครับ ไหวไหมครับ
เอาหน่อยนั่น ปัน เปิดไว้หน่อย
บ้านก็จะให้ลงนายกเทศบาลครับ ให้นายกเทศบาลผ่านฉลุยเลยครับช่วยเหลือประชาชนดีครับคนนี้ครับ
ช่วยยืดให้ช่วย
<laughs> ดึงกันมาช่วยดึงนี่ ดึงมา ดึงมาครับไปจึกแล้วครับเอาแล้วครับตันติ๊กครับ เอาไปได้บ่ได้ครับหักแล้วนี่แหมเอาจบข่าวเลยครับสทมักหมอลำซิ่งนะครับมาเดี๋ยวนี้ฮะ
เตรียมเลยเตรียมเลย
นี่ครับ ลุงพรงัวลุงพรผิวยุ่ยครับนี่ครับ เดียดแต่งแงมครับแต่งสวยแต่งสวย
ตรงนี้แหละที่ทุบอะ
<laughs> นี่ครับจ่าเผาครับกรมป่าไม้ครับ
ทุบมาแล้วเนี่ยตรงนี้
ครับอันนี้พี่น้อยกัน
คนรอคนเดิม
แน่นบ่
นั่น
หล่อคนเดิม
เอาละครับนี่ดูเทคนิคเขาครับ เอ็นนะครับไม้ปีกนะจับผู้ดังครับปึ๊บ แทงนะครับนี่ครับ อ้าวขาลำนะครับ นี่ครับมาได้โหดนะครับอันนี้คือเขา เป็นการแต่งงามนะครับแต่งสาวแต่งสวยแต่งสวย ไม่ได้ทารุณกรรมครับ
การชาวบ้าน
ครับวิธีชาวบ้านครับนี่ครับ นี่ครับตบได้ศอกนะครับบีดควาบเลยครับปึ๊บดึงนะครับมันจะพอดีป่ะครับศอกนะครับสอ
เอาไว้ตรงแก้ม
ไว้ตรงแก้มครับ เทคนิคครับ
อยู่ดีๆ
ไม่ต้องไปกลัวมันครับงัวนะครับแล้วควายก่อนบ่ค่อยตา <laughs> ผมบ่ค่อยเข้าใกล้
ไอ้นั่น ปักให้ดีเลย นี่คอ
ครับนี่ครับผูกหัวปมไว้หน่อยครับเอาไว้ติดไม้เวลาดิ้นมาได้
ใช้มาปาดแล้ว
<laughs> เอาแปดง่ายครับ ตะลุมมาตึงมาสนอ
อย่างนั้นเลย แม่
ครับ
สั่งตัวในคอ
อ้าวก็แจ้งตัวน้ำอ่ะ
กระแตง
รอแท่นครับเจ้าไหน
นี่เวลาเนี้ย
นี่ครับ
โอ้กูให้มอกทักษิณเนี่ยกูอย่าแจ้งมันนะมันจนเอาแม่จนมันไปก้นอะไรสักหน่อยมันเก็บ
เนี่ยอยากอะ ตัวเดียวจะมานากันนี่
นี่ครับ
เที่ยวไว้น่ะ
น่ะ
แกตัวแปลงเด้อ
ห้อยแม่จะแม่ตรงนี้เด้อ
ไม่มาแล้ว แฉะช้ำ ฝนตกโอ้ย
เอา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 ปัดปัดเอาห้อง
ไม่เคยเข้าไปเนี่ย
ไหน
เดี๋ยวฟังปล่อยเด้อ
แล้วก็งัวแห่แล้วก็มาแลบเชือกนี้
โอ้
ฮะ
โอ้
แล้วมันจะได้ โอเคครับ EP นี้มาครับนี่โอ้ปากกล้องก็มาครับ ปากกล้องเมียสามครับนี่ทำได้ครับ
อะไรนะอะไรนะไปทำอะไร
โอ้มิดไปเลี่ยมมือมิดนี่ใจมาได้ มิดนี่มาเข้า
เตะอยู่ฮะน่ะปอย อืม
โอ้ก็นึกว่าจะได้หวดสอยจุเวลากูมาได้สักคำ
พอไหนเหรออย่าปลดละ
โอเคครับ EP นี้มึงเอียครับขอบคุณครับสวัสดีครับฝากติดตามกดแชร์กด subscribe ในช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
อีพีต่อไปพอกินเหล้าด้วยวะ
EP ต่อไปว่าสทกินเหล้ากับ <laughs> ไอ้นี่ครับที่ส้มครับ สวัสดีครับ